กราบขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณแม่ตันนะคะ นม อ่า ยี่สิบขวดนะคะ สิบสองค่ะ ยี่สิบขวดนะคะ กราบขอบพระคุณแม่ตันนะคะ ที่เมตตานะคะ สาธุกับคุณแม่ด้วยนะคะ อุ้ย ให้น้องก่อนลูกให้น้องก่อน
จะ แล้ว
ขอบคุณค่ะ อุ้ยดูพี่รุ้งพี่รุ้งโวยวายเดี๋ยวก่อนลูกให้น้องก่อนคนเก่งลูกให้น้องก่อน เก่งมากลูกน้องดวง ขอบคุณคุณแม่ตันนะคะ ที่เมตตานะคะ สาธุกับคุณแม่ด้วยค่ะ น้องดวงคนเก่งนะลูก นิ่งนิ่งลูกนิ่งค่ะนิ่ง เดี๋ยวได้กินอีก เดี๋ยวได้กินอีก ขอบคุณค่ะ ขอบคุณแม่ตันนะคะ ที่เมตตาน้องดวงใจนะคะ แล้วทำไมไม่นั่งลงนะลูก นั่งมาขอให้นั่งลงดีๆ อ่าอร่อยเลย นั่งดีๆค่ะ นั่งดีๆ นั่งลง นั่งลงค่ะ นั่งลง น้องดวง นั่งลงลูก นั่งลง นั่งลงค่ะ นั่งลงคนเก่งของแม่ นั่งลงแล้ว คนเก่งแล้ว เก่งมากลูก เก่งมากค่ะ นั่งดีๆลูก เฮ้ย เสียงอะไร เสียงอะไร ให้พี่รุ้งก่อนแป๊บนึงลูก ให้พี่รุ้งบ้าง
นั่งลง
จ้าสวยนั่งลงดีๆลูกนั่งลงค่ะ เก่ง นั่งลงก่อน เก่ง อู้ย เก่ง เก่งลูกเก่ง
นั่งลงดี
นั่งลงดีๆลูก นั่งลงดีๆค่ะ เก่งมากลูก เก่งมากเลย
นั่งลงดีๆนั่งลงดี
โอ้ย โอ้ย ดูพ่อ ดูวะ ดูวะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณแม่ตั๋นนะคะ ที่เมตตา น้องรุ่งฟ้า น้องดวงใจนะคะ น้องดาวพระศุกร์ค่ะ นั่งลงแล้วนะ อืม เดี๋ยวก่อนลูกน้องดวงเดี๋ยวก่อน ขอบคุณค่ะ ไหว้เอาใหม่ อยากได้ขวดไม้ดูว่ะค่ะ แม่แม่ดูดูอยากได้ขวดไม้ไหว้ขอขวดไม้ จับดีๆจับลูกจับดีๆเดี๋ยวตกจับดีๆค่ะจับดีๆ อืมขอบคุณ อืมอืม อืมหอม อืมให้พี่รุ่งบ้าง อุ้ยพี่รุ่ง วายพี่รุ่ง เดี๋ยวก่อนน้องดวงลูก กินให้หมดก่อนลูกกินให้หมดก่อน กราบขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณแม่ตั๋นนะคะที่เมตตานะคะขอให้บุญบารมีช้างพระครูประกำช้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายปกปักรักษาคุณแม่ตั๋นนะคะขอให้ท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะร่ำรวยเงินทองค่ะคิดสิ่งใดสมหวังทุกประการนะคะขอให้มีโชคมีลาภก้อนใหญ่ๆนะคะสาธุกับคุณแม่ตั๋นด้วยค่ะ